การแข่งขันฟุตซอลระดับทวีปอย่าง AFC Futsal Asian Cup มักจะเต็มไปด้วยอารมณ์ความเร็วและคุณภาพเกมที่เข้มข้นและแมตช์ระหว่างคูเวตกับไทยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สะท้อนภาพเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่วินาทีแรกที่เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ทั้งสองทีมต่างแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างเต็มร้อย เกมนี้ไม่ใช่เพียงการแย่งชิงชัยชนะในสนาม แต่ยังเป็นการพิสูจน์ศักดิ์ศรีของสองชาติที่มีสไตล์ฟุตซอลแตกต่างกันอย่างชัดเจน คูเวตขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง ความดุดันและวินัยเกมรับส่วนทีมชาติไทยมีเอกลักษณ์ด้านความเร็ว เทคนิคและการต่อบอลที่ลื่นไหลเกมนี้จึงกลายเป็นการปะทะกันของสองปรัชญาฟุตซอลที่แฟนบอลทั่วเอเชียจับตามอง ตั้งแต่ช่วงต้นเกมคูเวตพยายามกดดันด้วยการเล่นเพรสซิ่งสูง ใช้ร่างกายเข้าปะทะอย่างหนักหน่วง เพื่อไม่ให้ผู้เล่นไทยมีเวลาคิดหรือสร้างเกมรุกตามถนัด ขณะที่ฝั่งไทยเลือกใช้การเคลื่อนที่แบบไม่มีบอล การจ่ายบอลสั้น และการเปลี่ยนจังหวะอย่างรวดเร็วเพื่อลดแรงกดดัน เกมดำเนินไปอย่างสูสีลูกบอลหมุนเวียนจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างรวดเร็ว ทุกการครองบอลมีความหมายทุกความผิดพลาดอาจนำไปสู่การเสียประตูได้ในทันที บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยเสียงเชียร์และความตึงเครียดที่สัมผัสได้ จังหวะแรกๆของเกมคูเวตได้โอกาสยิงจากระยะใกล้หลายครั้ง อาศัยพลังขาและความแม่นยำเพื่อทดสอบผู้รักษาประตูทีมชาติไทย แต่การยืนตำแหน่งที่ดีและปฏิกิริยาที่รวดเร็วช่วยให้ไทยยังรักษาสกอร์เอาไว้ได้ ในขณะเดียวกันทีมชาติไทยก็เริ่มตั้งเกมของตัวเองได้ดีขึ้น การต่อบอลจากแดนหลังขึ้นสู่แดนหน้าอย่างเป็นระบบทำให้แนวรับของคูเวตเริ่มถอยต่ำลง เปิดพื้นที่ให้เกมรุกของไทยมีโอกาสสร้างสรรค์มากขึ้น เมื่อเกมเข้าสู่ช่วงกลางครึ่งแรก ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การปะทะแต่ละครั้งดุเดือดขึ้นจังหวะฟาวล์เริ่มเกิดบ่อยขึ้นแต่ผู้ตัดสินพยายามควบคุมเกมให้ดำเนินไปอย่างยุติธรรม ทีมชาติไทยเริ่มใช้ลูกสุดจากการเล่นลูกตั้งเตะและลูกเตะมุม เพื่อสร้างความหลากหลายในเกมรุก การเคลื่อนที่ตัดหลังแนวรับของคูเวตหลายครั้งสร้างความปั่นป่วนให้กับฝ่ายตรงข้ามอย่างมาก ช่วงเวลาสำคัญของครึ่งแรกเกิดขึ้นเมื่อไทยสามารถฉวยโอกาสจากความผิดพลาดเล็กน้อยของคูเวต การตัดบอลกลางสนามนำไปสู่การสวนกลับอย่างรวดเร็ว บอลถูกส่งต่อกันเพียงไม่กี่จังหวะก่อนจะจบด้วยการยิงที่เฉียบคม ส่งบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างเด็ดขาด ประตูนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนสกอร์ในสนาม แต่ยังเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมไปอย่างสิ้นเชิง ความมั่นใจของผู้เล่นไทยเพิ่มขึ้นทันที ในขณะที่คูเวตเริ่มแสดงความกดดันและเร่งเกมมากขึ้น หลังจากเสียประตูคูเวตพยายามปรับแท็กติกเพิ่มความเร็วในการเข้าทำใช้การยิงไกลและการเล่นบอลยาวมากขึ้น เพื่อหวังทวงประตูคืนแต่แนวรับของไทยยังคงมีวินัยสูง การช่วยกันปิดพื้นที่การสไลด์บล็อกและการอ่านเกมที่เฉียบขาดทำให้คูเวตไม่สามารถเจาะแนวรับได้ง่ายๆ ครึ่งแรกจบลงด้วยความได้เปรียบของทีมชาติไทย ท่ามกลางเสียงปรบมือและกำลังใจจากแฟนบอล ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นด้วยจังหวะเกมที่เร็วกว่าเดิม คูเวตรู้ดีว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเปิดเกมรุกเต็มที่ ขณะที่ไทยต้องเล่นด้วยความรอบคอบมากขึ้น ไม่เพียงแค่ป้องกันสกอนำแต่ยังต้องมองหาโอกาสในการเพิ่มประตูเพื่อสร้างความได้เปรียบที่ชัดเจนกว่าเดิม การดวลกันในแดนกลางสนามกลายเป็นจุดชี้ขาดของเกม ใครคุมจังหวะได้มากกว่าจะมีโอกาสควบคุมผลการแข่งขัน ไทยแสดงให้เห็นถึงความนิ่งและประสบการณ์ในเกมใหญ่ การครองบอลอย่างมีสติการเลือกจังหวะเข้าทำที่เหมาะสมทำให้คูเวตต้องวิ่งไล่บอลอย่างเหนื่อยล้า เมื่อเกมดำเนินไปความผิดพลาดจากความล้าเริ่มปรากฏในฝั่งคูเวต เปิดโอกาสให้ไทยได้ลุ้นประตูเพิ่มจากการสวนกลับหลายครั้ง หนึ่งในจังหวะสำคัญคือการประสานงานที่สวยงามระหว่างผู้เล่นริมเส้นและตัวเป้า บอลถูกจ่ายตัดเข้ากลางอย่างแม่นยำ ก่อนจะถูกยิงเข้าประตูอย่างเฉียบคม สร้างความได้เปรียบให้ทีมชาติไทยมากยิ่งขึ้น คูเวตไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขาตัดสินใจใช้แท็กติก Power Play ส่งผู้เล่นเพิ่มขึ้นมาเล่นเกมรุก เปิดพื้นที่เสี่ยงในแดนหลังเพื่อแลกกับโอกาสทำประตู เกมในช่วงนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ทุกวินาทีมีโอกาสเปลี่ยนแปลงสกอร์ได้ตลอดเวลา ไทยต้องตั้งรับอย่างมีสมาธิสูงสุด การบล็อกลูกยิงการตัดบอลและการสื่อสารกันในสนามมีความสำคัญอย่างยิ่ง แม้คูเวตจะพยายามอย่างหนักแต่การป้องกันของไทยยังคงแข็งแกร่ง ผู้รักษาประตูโชว์ฟอร์มเหนียวหนึบ เซฟลูกยิงสำคัญหลายครั้งช่วยรักษาความได้เปรียบเอาไว้ได้ในช่วงท้ายเกม ไทยยังมีโอกาสจากการยิงไกลและการสวนกลับ แต่เลือกเล่นอย่างรัดกุมเน้นการครองบอลและฆ่าเวลาอย่างชาญฉลาด เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ทีมชาติไทยสามารถคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ชัยชนะเหนือคูเวตไม่ใช่เพียงแค่ 3 คะแนนหรือการผ่านเข้ารอบ แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของฟุตซอลไทยในระดับเอเชีย ความมีวินัยแท็กติกที่ชัดเจนและจิตใจที่แข็งแกร่งคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไทยประสบความสำเร็จในเกมนี้ เกมนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพของ AFC Futsal Asian Cup ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันระดับสูง ทุกทีมต่างมีจุดเด่นและสไตล์การเล่นที่แตกต่าง การเผชิญหน้ากันระหว่างคูเวตและไทยจึงเป็นบทเรียนสำคัญทั้งในแง่ของแท็กติกและจิตวิทยาเกม สำหรับแฟนฟุตซอลนี่คือเกมที่ดูแล้วได้ทั้งความสนุก ความตื่นเต้นและแรงบันดาลใจ สำหรับทีมชาติไทยชัยชนะในเกมนี้ช่วยเสริมความมั่นใจอย่างมากก่อนเข้าสู่แมตช์ถัดไป ผู้เล่นหลายคนแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมในการรับมือกับความกดดันระดับทวีป การเล่นเป็นทีมความเข้าใจกันในสนามและความเชื่อมั่นในระบบการเล่นทำให้ไทยกลายเป็นทีมที่น่าจับตามองในรายการนี้อย่างแท้จริง ขณะที่คูเวตแม้จะพ่ายแพ้แต่พวกเขายังคงแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้และคุณภาพที่ไม่อาจมองข้ามได้ เกมนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่สามารถนำไปปรับปรุงและพัฒนาในอนาคต การเผชิญหน้ากับทีมที่มีความเร็วและเทคนิคสูงอย่างไทยทำให้คูเวตได้เห็นจุดที่ต้องเสริมและแก้ไข สุดท้ายแล้วแมตช์นี้จะถูกจดจำในฐานะหนึ่งในเกมที่เข้มข้นและน่าประทับใจของ AFC Futsal Asian Cup เป็นเกมที่แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ของฟุตซอลอย่างแท้จริง ทั้งความเร็วความแม่นยำและอารมณ์ร่วมที่ทำให้แฟนบอลทั่วเอเชียรู้สึกอินไปกับทุกจังหวะ ทุกประตูและทุกวินาทีในสนาม